สองไป
คุณกำลังชม
MCOT
วัน
ทีวีคิดบวก
ตลกอะเล่นหนังตลกวะเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับ Movie Intrend กันต่อนะคะ ทาง MCOT1 ช่อง True 98 ค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุยกับเรา 3 กอกันมายาวพอสมควรแล้วกับ
ครับผม
ครับ
หนังเข้าใหม่นะคะ ประจำสัปดาห์นี้ ช่วงนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างมีแขกรับเชิญมานะคะ
ครับ
ครับ
เป็น ดาราและก็ผู้กำกับจากภาพยนตร์ 3 มิติ จริงๆ อยากจะได้เป็นเรื่องแรกนะคะ
อืม ครับ
อืม
ช้าไปต่ออีกนิดเดียวเองนะคะ
อืม
ก็กลายเป็นเรื่องที่ 2 แต่ว่าความสมบูรณ์แบบนั้นรอให้คุณไปพิสูจน์นั่นคือ 407 เที่ยวบินผีค่ะ สวัสดีค่ะน้องจอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยค่ะคุณทอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยที่มาเยี่ยมมาเยือนรายการ
นะครับ
Movie in Trend
ก็น้องจอยก็เป็นผู้กำกับนะฮะซึ่ง
ค่ะ
<laughs>
เป็นผู้กำกับอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะผู้กำกับอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> น้องจอยหรือว่าคุณพัชรีทับทองค่ะส่วน
ครับ
ครับผม
คุณทอมก็เป็นผู้กำกับคือคุณอิสรานาดีนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับนะฮะก็ขอบคุณนะฮะที่มาเยี่ยมเยียน Movie Intrend นะครับนะก็ต้องถามเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง 407 ก่อนนะว่าโปรเจกต์เนี้ยที่มาที่ไปเป็นไงบ้างครับพี่ทอมครับ
โอ้ คือหลังจากลองของ1 2แล้วเนี่ยผมก็
อืม
โอ้ยคนติดซะ
<laughs> ผมก็ หยุดไปทำนู่นทำนี่อยู่
กลัวมาก
ครับ
สักพักหนึ่งระหว่างนั้นก็ยังพูดคุยกับทางสตูดิโอไฟสตาร์อยู่
อือหือ
ก็มีการเขียนพล็อตไปเสนออยู่เรื่อยๆแต่คงไม่ค่อย
ค่ะ
จังหวะยังไม่ใช่
ยัง ไม่ใช่จนคุณเกียรติกมลเอี่ยมพึ่งพรผู้บริหารไฟสตาร์ก็คงจะรำคาญแล้วนะฮะ
ครับผม อ่าฮะ
อืม
คงบอกว่าพี่ผมอยากได้หนังผี
ครับ
3D
อืม
บอกผมแค่เนี้ย
อืม
โอ้โห แล้วคุณทอมเคยทำมาก่อนไหมหรือว่าเคยศึกษาอะไรยังไงเกี่ยวกับระบบ
ไม่เคยครับ
3D เนี่ย
บอกตรงนะครับว่าผมเป็นคนไม่ใช่คนแบบมนุษย์ไอทีเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ได้มนุษย์ไอทีเท่าไหร่
อืม
มาพวก low tech เหมือนกันชอบ
<laughs> แต่ความสนใจของโปรเจกต์เนี้ยมันอยู่ที่คำว่า 3D นี่แหละ
ใช
ครั่บ
นะเพราะว่าผมตอนนั้นผมรู้สึกว่า ตอนนั้น หนัง 3D มันเริ่มเป็นกระแสละ
เยอะขึ้น
อืม
นะฮะแล้วนี่เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้
อือฮึ
ผมก็เลยแบบ
อืม
มันน่าสนใจตรงนี้แหละทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนมนุษย์ไอทีแต่แบบมันอยากรู้ว่า
ค่ะ
ครับ
มัน
อืม
ขั้นตอนมันเป็นยังไง
แล้วไม่หลังจากที่สนใจตรงนี้แล้ว
นะฮะ
แล้วทำไมถึงคิดที่จะสร้างพล็อตเรื่องแบบนี้ครับ
ก็กลับมาก่อนนะฮะกลับมาบ้านก็พอดีคุยกับคุณก้องเกียรติขมศิริ
ครับ
ซึ่งเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ฮะ
ไม่คุยกับภรรยาครับพี่
ครับ
ไม่แต่งงานครับ
<laughs>
อ๋อครับโอ้โหขอโทษ
โอ้ เป็นไงล่ะ
ครับ
โอ้เร็วเลยอ่ะโอ้
เอาคุณกับคุณก้องเกียรติแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คุยกับคุณก้องเกียรติแล้วก็คุยกับคุณก้องเกียรติที่บ้านผมนี่แหละ
ครับ
ครับ
เพราะพอดีบ้านผมมันอยู่ใกล้สนามบิน
อ
อืม
นะฮะแล้วเครื่องบินมันอยู่บินข้ามหลังคา
ืม
เราจะเห็นสุวรรณภูมิฟื้ฟ้าฟื้ฟ้า
บ้าน ใช่ ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้าตลอดเวลาก็เลยแบบคุณก้องเกียรติก็เป็นคนพูดกับผมว่าพี่ ผี 3D เครื่องบิน
อ
อืมื
ม
พอฟังแค่นี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเห็นทาง
ครับ
ค่ะ
นะก็เลยกลับไปคุยกับ
เดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลยนะครับพี่
<laughs> แบบคนทำงานด้วยกันมันจะรู้สึกอ่ะ
มันอินแล้วนะ
อืม
มันรู้สึกได้ว่ามันมองได้ว่ามันจะมีทางไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันมาแล้ว
อืม
ก็เลยกลับไปคุยกับคุณเกียรติกมลอีกครั้ง
เออ
ว่าเอาละเฮีย
ครับ
ผมจัด
<laughs>
ด้วยประโยค3ประโยคนี้
ให้
อาผีเครื่องบินสนะเออ
เลย ผีเครื่องบิน 3D
อืม
3D ด้วย
คุณเกียรติกมลฟังก็เหมือนเก็ตอะ
อ่า
อืม
โอเคพี่ลุยเลย
ไม่เขาพูดภาษาเดียวกัน
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าคนไม่มีแบบเขาเรียกว่า sense ของการทำหนังเงี้ย
ครับ
ฮะ
คือพูดอย่างเงี้ยอาจจะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะสามเรื่องมันไม่ได้โยงกัน
อ๋อ
แต่พูดถึง
นี่เอ อใช่ไหม
ว่าถ้าฟังงี้เครื่องบินเนี่ยแต่ผมยังไม่เห็นภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นึกถึงเก้าอี้มันหลุดออกมาหรือว่าลูกบอลหรือว่าอะไรที่แบบ
อ่าฮะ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 
มันก็ดู
คือ
ใช่
นึกออกนะนึกออก
ถ้าเป็น หนังแอคชั่นเนี่ยเราพอเห็น
อืม
มันจะฮะ
ภาพ
อืม
พอเห็นภาพแต่พอเอาผีมาปนกับหนังที่มันเหมือนน่าจะเป็นแอคชั่นน่ะ
หนึ่ง
นั่นน่ะสิ
เออ
มันจะมีเก้าอี้หลุดไหมครับ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีเก้าอี้หลุด
อ่ะ
โอเค
แล้วก็พอดีกลับมาแล้วเราก็เลยเริ่มสร้างพล็อต
ครับ อืม
อืม
เลยเราก็เริ่มหาข้อมูลก่อน
ครับ
อืม
ข้อมูลมันมีข้อมูลน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือในอุตสาหกรรมการบินทั่วไปเนี่ยฮะมันมีการซื้อขายเครื่องบินมือสองมันมี
อืม
อืม
เต็นท์เครื่องบินเลย
อืม
อุ้ยจริงเหรอ
ครับ
นะอยู่ในกลางทะเลทราย
อืม
เครื่องบินเนี่ยจะอยู่กลางทะเลเครื่องบินเขาจะเก็บไว้กลางทะเลทรายเพราะทะเลทรายมัน
ค่ะเป็นสุสาน
อันนี้คือ
ฮะ
ใต้ใต้ใต้
ไม่ครับข้างบนเนี่ย
ไม่ข้างบนเป็นสุสานไงเป็นสุสาน
ข้างบนเป็นสุสานนะฮะ
อืม
เก็บเครื่องบินไงอืม
เครื่องบินเพราะว่าทะเลทรายมันไม่ทำให้เป็น
อ๋อ
ใช่
สนิม
ใช่แล้วมันแห้ง
อืม
มันแห้ง
มันร้อนอืม
ครับ
นะฮะแล้วมีการ ซื้อขายอะไหล่มือสอง
ใช่
อืม
กัน
ค่ะใช่
เหมือนเซียงกงบ้านเรา
ที่คงบ้านเราซึ่งอันนี้แหละทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่แล้วแบบนั้นเลย
แล้วถ้ามีอะไรบางอย่างติดมากับอะไหล่นั้นล่ะ
อืม
มันจะเป็นยังไง
คือ
อ๋
โอ้โห
อาจจะมีวิญญาณหรืออะไรติดมา
อ
อ่าฮะ
ด้วย
แม่เครื่องบินที่มันตกมาแล้ว
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องนี้ทำให้ผม้รู้ว่าผมไม่ควรคิดจะไปเป็นผู้กำกับ
โอ อืม
ทำไมฮะ
เพราะพี่พูดมาผมไม่ค่อย get เลย เพิ่งมา get เอาตอนที่พี่พูดมาสุดท้ายนี่แหละ
นะคะสักอีกคำถามหนึ่งนะคะก่อนที่จะมาคุยกับน้องจอยบ้าง
<laughs> ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวน้องจอยจะหลับซะถามคุณทอมมาค่ะว่าการทำหนังสามมิติกับหนัง
<laughs> ครับผม ครับ
สองมิติ
ปกติลองของที่เคยทำมาแล้วเนี่ยความแตกต่างความยากง่ายมันคือยังไงคะ
ครับผม แตกต่างกันมากยากต่างกันมากครับ คือจริงๆแล้วพอเราเริ่มหาข้อมูลการทำคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหนังระบบการถ่ายทำสามมิติในบ้านเราเนี่ยผู้รู้จริงๆค่อนข้างน้อยมาก
ค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องใหม่มากในสังคมไทยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ในบ้านเรานะฮะมีนับไม่ถึง10คนแล้วมันที่จะ
อืม
อืม
รู้จริงๆ
อืมฮึ
อือฮึ
อุปกรณ์กล้องต่างๆเนี่ยในเมืองไทยก็แทบจะไม่มี
เป็นยังไงอะไรยังไง
ค่ะ
นะคราวนี้เนี่ย พอเราเริ่มศึกษาเราว่ายากแล้วนะพอถ่ายทำจริงๆมันยากกว่าที่เราคิดอีกตั้งเยอะ
เออ
ครับ
เพราะว่าเราใช้ระบบ stereoscopic เนี่ยผมต้องท่องให้ดี
อืมโอ้
<laughs> เรียกยากมากฮะ
แปลว่าอะไรครับมันจะแปลว่าอะไร
เออ
มันจะเป็นทางสายตาซ้ายตาซ้ายตาขวา
อืม
เป็น2 เลน
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยกล้อง 3D มันจะมี
เล่นเดียว
เราถ่ายปกติจะกล้องจะเลนเดียวเหมือน
อ่าทั่วไป
อืม
ทั่วไปนะฮะแต่กล้อง 3D จะมี2แบบ
อือ
มีแบบ side by side ก็คือวางเลนส์คู่กัน
อืม ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือระบบที่เราใช้เนี่ยเป็น over under
อือฮึ
คือ
อืม
เลนส์บนล่าง
ค่ะ
อืม
ผ่านกล่องกระจก
อือฮึ
ซึ่งกล่องกระจกเนี่ยมันจะทำให้เกิด
มิติ
มิติขึ้นมา
มิติ
แล้วตัวกล้องก็ใหญ่โตมาก
โอ้โฮ
อืม
ยังกับ
<laughs>
Transformer ตัวใหญ่มากหนักเกือบ70 โล
โอ้โห
โอ้โฮ อื้อฮื
โอ้โห
อนะ
หนักกว่าพี่แก้วอีกไหมเนี่ย
น่าเกือบ 70
อ้าว
จ้ะ
โล
อ้าวอ้าว
อืม
แหมเล่นเล่นแรงอีกแล้ว
พี่ จับจ้วงนะเนี่ยพี่จับจ้วงนะเนี่ย
อืม
อืม
มัน
เดี๋ยวมีการทำโทษกันเดี๋ยว
ครับ
บ้าพี่แก้วเขาไม่ได้หนักขนาดนั้นพี่พูดอะไรโอเวอร์
กัน <laughs> ไม่ถึงเออ
อ่ะยังไงต่อครับยังไงต่อครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องนอกจากพอเราวางเฟรมได้แล้วเวลาถ่ายเนี่ยเราวางเฟรมได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียก
ครับ
technician
อือฮึ
มากำหนดค่า
อือฮึ
ต่างๆเซตกล้อง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่ากล้องสองกล้องมันต้องทำงานพร้อมกัน
ครับ
ครับ
อืม
มันต้องมีตัว sync กล้องมันต้อง sync กัน
อือฮึ
อืม
ซึ่งระหว่างทำงานเนี่ยระหว่างเราถ่ายเนี่ยเราต้อง set up ให้มันกล้องมัน sync กัน ซึ่งระหว่างถ่ายเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุด
ค่ะ อา
อืม
เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนอุปกรณ์
ค่ะ
ครับ
พวกนี้มันค่อนข้างต้องอยู่ที่
อืม
ไวเนาะต้องอยู่ที่เย็นๆ
เย็นๆ
อืม
อยู่ที่เย็นๆใช่ไหมบางทีมันหลุด
อืมโอ้
sync ถามว่าหลุด sync มันเป็นยังไง เวลาเราดูมอนิเตอร์เนี่ยฮะ เวลาตัวละครหรือวัตถุ subject ต่างๆเนี่ยมันเคลื่อนเนี่ยมันจะมีเงาเหลือบมันปุ๊บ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 
นิดนึง
อา
นิดนิดหนึ่งซึ่ง อันเนี้ยจะทำให้ปวดตา
ค่ะ
ครับ
เวลาเราดูสามมิติ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อ เราเห็นว่าหลุด sync ผมก็ต้องสั่ง cut
เราก็ต้อง
อือฮึ
แล้วถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่
เริ่มนับหนึ่งใหม่
เริ่มใหม่เลย
โอ้
นักแสดงจะเบื่อคำว่า no sync
The Sync
No sync คือ
อืม
no sync no sync มา
มันไม่นั่น
no sync
อืม
นะ
กัน
บ่อยไหมครับ
ใช่
บ่อยมาก
บ่อยมาก
ครับ
บ่อยมาก
แล้วเราใช้ช่างจากไหนอะคะ
จากฮ่องกงครับ technician จากฮ่องกงทีม
อื ม
นะ
กล้องจากฮ่องกง
ทีม Sex and Zen ไหมคะ
ทีม
ใช่ฮะทีม Tech and Sen ครับ
อ๋อ
อ้าว
<laughs> อา
จริงเหรอ
ทีม Tech and Sen ครับ
เห็น ไหม
อ๋อ
บริษัท Digital Magic
ใช่แล้วอื
อืม
ดีครับดีครับนะฮะ
ครับ
มนะคะ
อ่ะคราวนี้มาดูใน
แล้วไม่เอานักแสดงเข้ามาด้วยครับ
อะไร ก็อยากอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไปคุณรอสี่มิติดีกว่า Sex and Zen ที่พี่บอกไปไม่ใช่
อ่ะ ครับ
มี
งั้น
3 แล้วเออ
สี่มิติมีสี่มิติ
ตอน
สี่มิติ
อ่ะ
นี้ผมว่าอยาก
คุยกับน้องจอยแล้ว
อืม ใช่แล
อยาก้รู้ว่าพล็อตย่อยๆหรือเรื่องย่อๆมันเป็นยังไงครับ
ว นิดนึงได้ไหมก่อนจะไปเรื่องพล็อต
อ่า ครับ
คุณหน้าไหมคะคุณผู้ชมคะดูหน้าน้องจอย
เอาต้องถามน้องจอยก่อนว่าเคยทำอะไรมาก่อน
คือตอนแรกเห็นหน้าน้องจอยพี่คุ้นหน้ามาก
เออ
แต่นี้ยังหวานกว่านะที่ผม
เลยอะ อืม
หวานในซีที่เห็นใน
ที่เห็นในที่เราเคยเห็นกันนะคะ
ครับ อ่ะ
อืม
อ่ะ
ลองแนะนำตัวเองครับเคยทำอะไรมา
ค่ะชื่อจอยพัชรีทับทองค่ะในเรื่อง 407 รับบทเป็นกิฟต์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่เราถามว่าก่อนหน้านี้มีผลงานอะไร
อืม ผลงานอะไร
ผลงานมีโฆษณาไทยประกันชีวิตค่ะ
อ่า อ่านั้นเราจะได้ดูกันแน่นอน
อืม
อ่าฮะ
สุด
อืม
อืม
ยอดเลยโฆษณาตัวนั้น
ก็เดี๋ยวไทยประกันชีวิตก็จะมาเป็นสปอนเซอร์เราด้วย
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อ่า ครับอ่ะต่อครับน้องจอยเล่าเกี่ยวกับพล็อตเรื่องนี้แล้วกัน
ค่ะเรื่อง
นะครับ
407 เที่ยวบินผีเป็นเรื่องที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีผีแต่
ครับ ครับ
อืม
ภายในเครื่องบินเนี้ยมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มากกว่าความเป็นผีค่ะ
อืม
คือว่าคนเราเมื่อเกิดความกลัวคุณจะทำอะไรดูหน้าไม่รู้ใจอาจจะดูแล้วเป็นคนดีชอบช่วยเหลือแต่
อื ม
เมื่อเขารู้สึกว่าภัยมาถึงเขา
ครับ
อืม
จะเห็นแก่ตัวไหม
เขา
อ
อาจจะทำอะไร
อ่า
ืม
ที่ไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้ค่ะ
อืม
นะคะคือคนเราเนี่ยสัญชาตญาณดิบเนี่ยมีกันทุกคนใช่
อ๋อ อัน
ครับ
ไหมแล้วมันจะแสดงออกอืม
นี้สิ่งที่ภาพยนตร์บอกเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออนะ
ค่ะ
นะครับ
เลือกน้องจอยจากอะไรอะคะ
ผมตัวละครตัวนี้ผมเว้นช่องโหว่ไว้เพราะมันหายาก มีการ casting เยอะมาก ก็ไม่ถูกใจสักที
อือ
ครับ
มีโน่นนั่นนี่แล้วพอดีมีคุณยายผมเนี่ยแหละเป็นคนบอกว่า
หือ
ดูโฆษณานี้สิ
โอ้
<laughs> โฆษณานี้
โอ้ เห็นไหม
อืม
เออ
ผมก็นั่งดูจริงๆผมเห็นโฆษณานี้มานานแล้วนะ
ครับ
ค่ะใช่
แต่แบบไม่ได้สนใจ
แต่ไม่ได้เจาะรายละเอียด
ใช่
ไม่ได้เจาะรายละเอียดแต่วันนั้นนะพอวันนั้นกลับมาบ้านแล้วคุณยายผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะ
อืม
อืม
เขาบอก
อืม
ทอมดูโฆษณานี้ยังอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งดู
อือฮึ
ดูคือไม่ได้รู้ว่าเรากำลังจะหานักแสดง
ใช่ใช่แล้ว
ค่ะ
อืม
ผมก็นั่งดูแล้วผมก็
ให้ดูว่ามันซึ้งดี